ครับ อ๋อ ครับ คลิปที่ผ่านไปกะนะครับ เป็นขั้นตอนแรกเนาะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือนะครับ กำลังสินะครับ กำลังจะสุกเนาะครับ ครับ เตรียมนะครับ นี่ครับเป็นไก่บ้านเนาะครับ ไก่บ้านนี่นะครับ ครับ ครับ โอ้ย ครับ น้ำแดงองตรงเนาะครับ น้ำแดงองตรงนะครับ น้ำแดงองตรงแบบนี้นะครับผม น้ำแดงองตรงเนาะครับ ต้มไก่นี่นะครับ ผมที่นะครับ ผมจะไม่ใช้น้ำปลาแดกนะครับ แต่ละคนก็อาจจะบ่คือกันเนาะครับ จำนะครับ สูตรใครสูตรมันเนาะครับ สูตรไผสูตรมันนี่ครับ สูตรผมสิใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือ เกลือ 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 เกลือนี่แหละครับ เกลือนี่แหละครับ นี่ครับ ใส่เกลือเนาะครับ ใส่เกลือ สำหรับคนละคนก็ใส่น้ำปลาแดกกะแซ่บนะครับ สูตรผมนี่ครับ บ่ใส่ครับ ผมใส่เกลือครับ เกลือไอโอดีนนะครับ ใส่เกลือนะครับ เพื่อบ่ให้มีนะครับ นี่ครับ ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือไอโอดีนนะครับ เพิ่นว่าแก้โรคคอพอกนำพะนะครับ เกลือไอโอดีนเนาะครับ ว่าตามชื่อครับ ให้มันเอฟซีถืกกินได้คือผมครับ สิหิวข้าวทันทีเลย เวลาบ่ายๆ นี่ครับ นะครับ แซ่บต้มกินนะตอนบ่ายๆ นะครับ ตอนบ่ายๆ นะครับ ตอนบ่ายๆ นี่แซ่บอีหลีครับ นะครับ ยามมื้อเช้าก็บ่ปานใดนะครับ กินข้าวเพิ่นว่าแซ่บจั่งใดครับ แซ่บยามบ่ายๆ แซ่บข้าวเที่ยงเนาะครับ ข้าวสวยนี่นะครับ อู้ หอมห่วยๆ นะครับ พุ่นละนะครับ ครับ ครับ เฮ็ดสะอาดนะครับ ต้มให้เปื่อยนะครับ นี่ครับ ผมสินะครับ ก็ว่าให้เปื่อยนะครับ ให้เปื่อยครับ ต้มให้เปื่อย ต้มให้เปื่อย ให้เปื่อยนะครับ จักหน่อยนะครับ จั่งสิเอาครับ น้ำมาใส่อีกครับ นะครับ ต้องขออนุญาตเอฟซีครับ หม้อนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ผมจะปิดฝาไว้นะครับ นี่ครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ นี่คือสูตรผมนะครับ นี่คือสูตรผมนะครับ เป็นหยังเป็นสีครับผม ที่ว่าฝาหม้อน้อย บ่ปิดหม้อบ่ได้บ่ครับ เพราะว่าผมสิให้นะครับ ให้นะครับ ให้อายนะครับ ให้อายเนี่ยครับ ออกมานำข้างนำแน่ หาเนาะปิดเลย ลางเทื่อนะครับ ลางเทื่อแก๊สนี่มันแฮง มันก็สิปูมนะครับ หันปูมขึ้นมา หม้อคาบหม้อก็สิติดอยู่ข้างหม้อนะครับ นี่นะครับ ติดอยู่ข้างหม้อนี่เนาะครับ มันก็ถือว่าเป็นตาเมืองนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นตาเมืองนี่ครับ พยายามสรรหาเนาะครับเนาะ นี่นะครับ หอมเหรอ ครับ หอมห่วยๆ ครับผม แล้วนะครับ ผมสิบ่ใส่ปลาแดก บ่ใส่ปลาร้านะครับ บ่คือกันนะครับ แต่ละคนนะครับ ผมสิต้มไก่กินนี่ ปี 2564 นี่ผมน่าที่ว่าหัวก็ต้มนี่หม้อที่สองครับ ครับผมบ่ได้เก่งเลยครับ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกิน ผมทำกับข้าวไม่เป็นไม่เก่งนะครับ แต่ว่ากะลางเทื่อก็เฮ็ดแหน่แหละครับ ลางเทื่อก็จำเป็นก็ได้เฮ็ด ถามมาแซ่บบ่นะครับ หม้อส่ำนี้แหละครับ นี่หม้อนะครับ หม้อนะครับ หม้อตาสามห่วงครับ เบอร์ 40 นี่ครับ ใส่น้ำแล้วก็สิ <coughs> กินเกือบหมดนะครับ พี่น้องกินนะ แบ่งพี่แบ่งน้องกินเพิ่นว่านะครับ ปันกันกินอย่าปันกินกันเนาะครับ ปันกันกินอย่าปันกินกันเพิ่นว่าครับ ก็พยายามใช้นะครับ ผมนี่สิปรุงนะครับ สิปรุงให้แซ่บ ให้แซ่บตั้งแต่เฮาคั่วนะครับ นี่ก็เอิ้นว่าคั่วกับครัวครับ คั่วให้แห้ง ก็บ่แห้งถึงกับเกรียมนะครับ คั่วให้น้ำบก ให้น้ำน้อย ให้จนว่ากินนะครับ กินบ่มีกลิ่นนะครับ บ่มีกลิ่นครับ นี่คือสูตรผมนะครับ สูตรผมครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ ไปสูตรมันเนาะครับ ถ้าเราผักเตรียมไว้แล้วครับ ครับ เอา ครับ ก็ได้ใส่นะครับ นะครับ ใส่ผงนัวจักหน่อยนะครับ บ่ใส่หลายดอกครับ น้อยๆ น้อยเนาะครับ เพราะว่าผมได้ใส่หลายอย่างแล้วนะครับ ใส่นี่หอมนะครับ ใส่ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ ตะไคร้ใส่แล้วนะครับ ใส่ขนอไปสองก้อนนะครับ ขนอต้มยำนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ เอฟซีเมืองนะครับ โอ้ หอมหอมครับ โอ้ย ครับ ไก่ห้าตัวห้าตัวนี่ครับ ฮะ ไก่ห้าตัวห้าตัวนี่แหละครับ โอ้ย น้ำลายไหลเลยครับ คือกินนี่นะครับ นะครับ ครับ ผมสิซีมเบิ่งนะครับ ซีมเบิ่งนะครับ ซีมเบิ่งสักก่อนนะครับนี่ แซ่บอีหลีครับ บ่ได้บอก <laughs> แซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลีครับ นี่ครับ เอฟซีเหมือนกันนะครับผม นี่ขนาดนะครับ ใส่เครื่องปรุงหัวกะทิบ่ทันครึ่งเลยครับ เพิ่นคนก็ว่าอย่าให้โพดเครื่องปรุงเลยเด้อไปนะครับ บ่มีโพดครับ ผมต้มไก่บ่ตำซื่อครับ มีแต่เหมิดกับเหมิดแหนฮอดดูก นะครับ แซ่บอีหลีนะครับ แซ่บอีหลี แหนฮอทดอกกับผมต้มไก่นี่นะครับ บ่ต้องถามว่าเหลือบ่เหลือนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ บ่ต้องพูดถึงนะพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกลเนาะพี่น้อง อยู่ทางมาจากหมู่ป้าหมู่ลุงมาจากอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ เพิ่นสิมาเพิ่นก็โทรมาบอกเด้ พ่อใหญ่โสต้มไก่ไปเด้อนะครับ ต้มไปหลายๆ กินแล้วห่อไปพร้อม เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเปิดร้านให้ผมได้ต้มอยู่อันอุบลนะครับ โอ้ย ใหญ่ไปต้มขายปานนั้นน่ะ เขาเจ้าก็ต้มขายเชี่ยวๆ อยู่ว่าซั่น เดี๋ยวเขาเจ้าสิบ่ได้ขายว่าซั่น <laughs> เนาะ อ่ะครับ เอา ว่าสิไปเปิดร้านให้พ่อใหญ่โสต้มไก่ขาย แต่ก็ต้มแซ่บแต่ว่านะครับ ก็ต้มแซ่บเนี่ยก็ยำนะครับ ผมต้มธรรมดาครับ ต้มไก่บ้านนะครับ ก็กำลังแซ่บแล้วครับ แต่ถ้าคันบ่เผ็ดเนาะครับ ที่บ่แล้วบ่เผ็ดจักหน่อยหนึ่งครับ <coughs> เพิ่นว่าให้เผ็ดจักหน่อยนะครับ ให้ออกรสเผ็ดจักหน่อยเนาะครับ คันบ่เผ็ดหลายก็บ่แซ่บนะครับ ใส่พริกลงมาอีกนะครับ เพิ่มพริกนะครับ เพิ่มพริกนี่นะครับ พริกลงไปจักหน่อยนะครับ ถ้าหากว่าบ่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยนะครับ เพิ่นว่ากินบ่เผ็ดก็บ่อุ่นท้องเนาะครับ กินบ่เผ็ดบ่อุ่นท้อง บ่มีแฮงท้อง เพิ่นว่าไม่มีแฮงท้องเนาะครับ บ่มีแฮงท้องเนาะครับ นี่แหละคือนะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ โอ้ย หอมหลายเด้ น้องเอ้ย อู้ นะครับ นะครับ ผมเป็นตาเพิ่นเฮ็ดอยู่หั่นอยู่นี่นะครับ เพิ่นเฮ็ดลงคลิปลงเพจเนาะครับ เอาเว้าเรื่องเพจลืมต้นนะครับ ว่าแต่เว้านะครับ เอา ฝากเอฟซีเด้อครับ ทางช่องยูทูบนะครับ ข่าวสาระบันเทิงครับ เพจกันเดียวกันนะครับ เพจข่าวสาระบันเทิง ช่องข่าวสาระบันเทิงเนาะครับ อันเดียวกันนะครับ จังบ่ได้พิมพ์หลายเทื่อนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ให้เป็นสาระ หรือว่าเอฟซีอยาก โอ้ย เจ้าคือบ่เอาอันหยังก็เอากุ้งมาเฮ็ดให้อันพี่น้องมึงคือมึงเพิ่นเฮ็ดเนี่ย เจ้าเสียเนี่ยพะนะครับ ก็สิพยายามอยู่ดอกครับเอ้ย นะครับ หาเงินซื้อกุ้งก่อน หาเงินซื้อกุ้ง หาเงินซื้อปลาหมึกบอก แต่ว่าย้ำนะครับ แต่ว่าหันให้ผมกินอันหยังก็อัน ไอ้ตับกินเนื้อกินหยังตอนนี้อันบ่หลงปากเนี่ยผมบ่เอาเด้อครับ บอกซื่อๆ <laughs> กับมันตอนใหญ่โพดนะครับเนาะ นี่ว่า โอ้ย คือบ่กินตับห้วยมันเนี่ย โอ้ย ก็กินได้อยู่ครับ ตอนน้อยๆ นะครับ โอ้ย มันได้เอฟซีมันนี่ครับผม น้ำเลี้ยงเออเหือครับ นี่แหละครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ จำนะครับ ผมไม่ใส่น้ำปลาแดกนะครับ ไม่ใส่น้ำปลาแดกนะครับ ครับ ชิมก่อน ชิม โอ้ย แซ่บไปเลยครับผม ครับ เมื่อใดไปกินจะเสียใจนะครับ จะเสียใจนะครับ จะเสียใจนะครับ ใครไม่ได้กินจะเสียใจนะครับ มันจะเสียใจ ครับ ฮอดขั้นตอนเติมน้ำครับ ทีนี้นะครับ เติมน้ำลงไปครับ น้ำนี่ก็น้ำซื้อครับเนาะครับ น้ำถังละ 10 บาทนะครับ เติมน้ำลงไป นี่ โอ้ ครับ แล้วเวลาครับผมเติมน้ำลงไปครับ นี่แหละครับ จะเสียหม้อใหญ่หม้อน้อยนะครับ เอฟซี มึงกันละครับผมนี่ ครับ มือหม้อเลยครับ นี่นะครับ น้ำถังหนึ่งนี่ครับ นี่นะครับ หมดพอดีครับ หมดพอดีนี่นะครับ เดี๋ยวมาตั๋วกันเนาะครับ มึงเลยครับ น้ำแดงตรงๆ เนี่ยครับ คือ <coughs> ขั้นตอนนะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ นี่แหละครับ เอฟซี มึงก็แล้วกันครับผม บ่ต้องสงสัยหยังครับ หั่นน้ำเติมแล้วครับ นี่หั่นน้ำครับ ขึ้นมาเป็นน้ำสีเหลืองๆ นะครับ เหลืองๆ ขุ่นๆ จักหน่อยนี่ครับ บ่งบอกถึงความแซ่บความนัวกันแล้วกันนะครับ นี่ครับ บ่งบอกเลยว่าแซ่บนัว 100% นะครับ ผมยืนยันนะครับ นะครับ ยืนยันนะครับ นี่นะครับ เอฟซีผู้เคยเฮ็ดกับข้าวก็สิฮู้จักเนาะ หันลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ หันลักษณะนี้เนาะครับ แซ่บ แซ่บแท้แน่นอน 100% เนาะครับ เหลืออีกอยู่สองสามขั้นตอนเนาะครับ สองสามขั้นตอน ครับ เหลืออยู่สองสามขั้นตอน ครับ ใส่ข่าอีกจักหน่อยก่อนครับ นี่ครับ ใส่ข่าจักหน่อยเนาะครับ ผมใส่ไปหลายเติบแล้ว แต่ว่ากับข่าอ่อนนี่นะครับ บางคนนี่ก็มักกินข่าอ่อนเนาะครับ เติมน้ำกำลังจะเดือดนี่ครับ นี่ครับ ข่าอ่อนๆ นี่นะครับ นี่ครับ ใส่ข่าอ่อนๆ นะครับ นะครับ น้อยครับ มีรสชาติที่อร่อยนะครับ ข่ากินได้เนาะครับ นี่ก็สูตรของข่าวสาระบันเทิงเองเนาะ กำลังเดือด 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 เห็นปะนะครับ โอ้ย โอ้ กับหม้อเบอร์ 40 นะครับ หม้อเบอร์ 40 นี่ ครับ กำลังต้มไก่อยู่นะครับ เอา นี่นะครับ อาจารย์นะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ สูตรใครสูตรมันครับ แต่ละคนเฮ็ดบ่คือกัน แซ่บบ่คือกันนะครับ ว่าเฮ็ดไม่เหมือนกันพะนะ แซ่บไม่เหมือนกัน ย้ำนะครับ ผมจะไม่ใส่น้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้านะครับ แล้วก็ใส่เกลือครับ ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือ เกลือก็เกลือไอโอดีนเนาะครับ ใส่เกลือไอโอดีนนะครับ น้ำปลาแดกบ่ใส่นะครับ บางคนก็ว่า โอ้ย ถืกกินปลาแดกนะครับ ก็คนละอย่างนะครับ ถ้าตำมะละกอนะครับ ถ้าตำมะละกอนี่น้ำปลาแดกครับขาดไม่ได้นะครับ น้ำปลาแดกนะครับ เพราะว่าตำบักหุ่งตำมะละกอนี่นะครับ น้ำปลาแดกตำใส่ปูดองปูแซ่เน่าๆ มันเหม็นแฮงแซ่บแฮงครับ นะครับ แฮงแซ่บแฮงนะครับ แฮงแซ่บแฮงอีหลีนี่นะครับ นี่นะครับ ใบมะขามอ่อน นี่ครับ หอมนะครับ หอม หอมมีนะครับ สูตรไผสูตรมันเพิ่นว่า <laughs> แล้วผมจะมีนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมีครับหอมนะครับ หอมเปรย์ครับ หอมเปรย์ หอมเปรย์นะครับ มีหอมเปรย์ มีหอมบัวต้นหอมนี่นะครับ นี่ครับหอมเปรย์นะครับ หอมเปรย์ผมจะใส่ตอนว่ากำลังสิปรุงหม้อเนาะครับ จักหน่อยก็ใส่เนาะครับ นี่ หอมเปรย์ครับ หอมเปรย์ หอมเปรย์ นี่นะครับ สูตรผมครับ หอมเปรย์นี่ครับ นี่ครับ มีหอมเปรย์นะครับ มีนะครับ ใบกระเพรานี่ครับ กระเพราครับ ใบกระเพราเนี่ยก็จะใส่อยู่นะครับ ครับ นะครับ นี่ครับใบกระเพรานะครับ ใบกระเพราลางคนนี่ก็รูดนะครับ ครับ ก็หูดเอาเนาะครับ หูดเอา เพิ่นละคนก็ใส่เทิงงาเทิงนี่เลยก็มีนะครับ เดี๋ยวจะหมักนะครับ ผมก็หูดอยู่ดอกครับ หูดอยู่ครับ สิรูดอยู่นะครับ หอมอีหลีเด้อ เพิ่นว่านะครับ หอมอีหลีเด้อ หอม กำลังฟดขึ้นครับ กำลังฟดขึ้นกำลังฟดขึ้นเนาะครับ นี่ครับนี่คือนะครับพริกครับพริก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 นะครับพริกนะครับพริกนี่นะครับ ใส่ที่หลังหมูอีกนะครับ คนละอย่างกับพริกนี่นะครับ ใส่ที่หลังหมูคนละอย่างเนาะกับคนละอย่างนะครับ อย่างนะครับสูตรใครสูตรมันนะครับ สูตรไผ่สูตรมันนี่ครับกำลังฟดนี่ครับ หมอกำลังฟดดวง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 อยู่นี่แหละครับผม นี่นะบู๊น้ำลายไหลเนาะ น้ำลายไหลน้ำลายไหล น้ำลายไหลน้ำลายไหล ก็ต่อไปคือขั้นตอนครับขั้นตอนใส่ นะครับ ครับนี่ครับ ใบมะขามอ่อน นี่นะครับ นี่ครับเห็นบ่นะครับ ครับ ครับอ่อนนะครับมีงาจักหน่อยนะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับใส่ลงไปนะครับ นี่ครับ อันนี้จะใส่ รอแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับคือขั้นตอนเนาะครับ แต่ละคนขั้นตอนไม่คือกันไม่เหมือนกันนี่ครับใบขามอ่อนใส่ลงไปครับนี่กำลังฟดนี่ครับเป็นใบ FC มึงครับผมนี่ โอ้นี่ครับคุณ ครับ ให้แม่ FC นะครับสามารถดมกลิ่นผ่าน หน้าจอโทรศัพท์ได้เนี่ยคือจะดีแห้งเนาะครับจะดีแห้งนะครับพอหอมห่วยห่วยในขณะนี้เนาะ ครับหอมห่วยห่วยนะครับ หอมห่วยห่วย นะครับ หอมห่วยห่วย นี่ครับเห็นไหมครับ FC มึงครับโอ้ยครับ มึงแต่ น้ำกับเป็นได้กินแล้วครับผมนี่ หม้อเบอร์40แล้วบ่หม้อเบอร์40นี่ครับ โอ้ อันนี้เลยครับ สุดยอดตัวนี้นะครับผมอ่ะนี่ครับ หลังจากที่ผมนะครับปรุงเรียบร้อยคูแนวแล้วผมก็จะอุ่นไว้นะครับอุ่นไปเรื่อยๆนะครับให้ไฟอ่อนๆนะครับ ให้ไฟอ่อนๆเพื่อว่าเนื้อจะได้เปื่อยไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะนี้ครับกินได้นะครับกินได้นี่ครับ นี่ครับ ครับ ครับอุ่นไปเรื่อยๆจักหน่อยนะครับนี่ คือขั้นตอนนะครับ หากเราบ่ให้อุ่นไปกับมันก็สิบ่ร้อนนะครับเพิ่นว่ากินยามร้อนฟ้อนยามเมาเพิ่นว่าเนาะครับเอา ครับขั้นตอนนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนะครับนี่ครับ หอมเปรย์ครับ บีจักหน่อยครับหอมเปรย์นี่นะครับ หอมเปรย์ครับนี่ครับใส่ไปเลยครับใส่เลยนี่หอมเปรย์ครับหอมเปรย์หอมเปรย์นี่ครับหอมเปรย์ใส่ไปเลย ครับหอมเปรย์ใส่ไปเลยครับ สูตรไทยสูตรมันนะครับนี่นะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ นี่นะ นี่ครับ มา หอมลงไปครับ หอม ครับ ผู้ลางคนก็ย้านว่าโพดเครื่องครับ บ่โพดครับ บ่โพดครับผมนะครับ นะครับ นี่นะครับ ใส่แบบนี้ครับผม นี่ครับ สูตรไปสูตรมันนะครับ เป็นงาโกโรเกเด มันจั่งแซ่บ มันจึงเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ครับ นี่คือสูตรผมนะครับ เห็นบ่ อุ้ย ครับ มันงาเจียอะไรก็ออกจากหน่อยเนาะครับ เห็นว่าใส่กับบ่เอาใส่ไปหมดเลยด้วยครับ มันสมควรใส่กะจั่งใส่นี่ครับ เห็นบ่ ครับ กะจั่งใส่นะครับ ครับ สูตรใครสูตรมันนะครับผม สูตรใครสูตรมัน สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง เห็นบ่ สูตรใครสูตรมัน สูตรใครสูตรมันเนาะ สูตรใครสูตรมันนะครับผม หลังจากใส่ไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เอฟซีมันก็ได้ครับผมนี่ครับ กดลวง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 นี่ครับ ส่วนมันไง มันจะกินเมิดหลายปานนี้ <laughs> เอฟซีเชื่อป่ะครับ นี่ครับ หม้อเบอร์ 40 เกือบเต็มนี่นะครับ เกือบเต็มนี่นะครับ บ่เหลือเลยครับ บ่เหลือครับ บ่เหลือครับ น้ำก็บ่เหลือ ตอนก็บ่เหลือ <coughs> ถ้าจะเหลือก็จะเป็นเหลืออยู่กระดูกมันนะครับ มันยำบ่ขาด เชื่อผมนี่นะครับ ผมแกงไก่เฮ็ดกับข้าวบ่เคยเหลือนะครับ แต่ว่าโดนๆ ครับ ปีละ ปีนี้สองเทื่อนี่นะครับ ปี 2564 ครับ มีสองหม้อนี่นะครับ ปีตั้งแต่หลายเดือนนะครับ หลายเดือนนะครับ ผมต้มเจ็ดตัวนะครับ ต้นนะครับ ต้มเจ็ดตัว อันนี้ห้าตัวนะครับ อันนี้ห้าตัวนะครับ อันนี้ห้าตัว ห้าตัวนะครับ ห้าตัว ห้าตัวนะครับ อันเดียวกันเนาะครับ นี่ครับ หอมครับ หอมครับ นี่นะ หอมนะครับ หอมนะครับ ใส่หอยครับ โรยลงไปนะครับ โรยลงไป นี่ครับ หอมนะครับ หอมจากหน่อยจากหน่อยก็คือเป็นหอมปลอดสารนะครับ ต้นหอมปลอดสารนะครับ ของอยู่นี่มีแต่ของปลอดสารนะครับ ใส่อยู่เดี๋ยวนี้ แล้วมีแต่ของปลอดสารนะครับ ปลอดสาร ของโปรดสอนนะครับ นะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ กับสุดท้ายท้ายสุดนะครับผม จืด นี่ครับ นี่คือสูตรของผมเองนะครับ นะครับ สูตรไผสูตรมันเด้อนะครับ เป็นว่าครับ เรียบร้อยนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ขั่วพริกใส่นะครับ เอฟซีไปกินอยู่ในร้านอาหารเนาะ มันก็ตามยาครับผม สิเห็นเพิ่นไปกินต้มยำนะครับ ส่วนมากกินต้มยำนะครับ เป็นต้มยำ ต้มไก่ ต้มปลานิล หมูปลา ปลานิลก็แล้วแต่นะครับ พริกนี่นะครับ พริกนี่นะครับ นี่ครับ ครับ พริกนี่ครับ สามารถดับกลิ่นต่างๆ นะครับ กลิ่นคาวกลิ่นหยังได้นะครับ เหมือนกับมะกรูด บักหูด บักกูดนี่นะครับ สามารถดับกลิ่นได้นะครับ ดับกลิ่นได้ พี่น้องเข้าห้องน้ำ เอาบักกูด เอามาหูดก็ปาดเครื่องถูตัว ถูตัว ถูหน้า ถูหมดร่างกายแล้วครับ แล้วก็อาบน้ำธรรมดานี่แหละครับ ไปได้หมดมื้อกับหอมห่วยๆ นะครับ ย่างไกลคนงวกหลังปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บครับ โอ้ หอมบักหูดเป็นว่า นี่นะครับ นี่นะครับ พริกนี่นะครับ นี่คือนะครับ ขั้นตอนการนะครับ เรียบร้อยครับ บัดที่นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แซ่บแล้วครับ บ่ต้องห่วงครับ บ่ต้องห่วงนะครับ รับประกันนะครับ ถ้าเอฟซีชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าเอฟซีอยากเบิ่ง อยากดูนะครับ คลิปต่อไปอยากให้เฮ็ดหยังนะครับ เอาที่มันเป็นไปได้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างครับ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องกู้หม่องกู้บ่อน อยู่ใกล้อยู่ไกลกันแล้วกันครับ หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจเนาะครับ หนึ่งซับสไครบ์หนึ่งกำลังใจนะครับ หนึ่งกดติดตามหนึ่งกำลังใจก็รวมแล้วครับ เป็นล้านกำลังใจเนาะครับ เพราะว่าหลายคนเนาะครับ เอาอยู่ดีมีแฮงครับ ปวดลวงๆ นะครับ ต้มไก่บ้านครับ ต้มไก่บ้าน หม้อเบอร์ 40 หอม ขอบคุณและขอบคุณ อยู่ดีมีแฮง คือเก่าบ่คมเรื่องครับผม สวัสดีครับ